ความคืบหน้าข้าวในสต็อกของรัฐบาลที่มีอายุ 10 ปีนะคะ ล่าสุดกระทรวงพาณิชย์เผยค่ะ มีบริษัทประมูลข้าวที่ผ่านเข้ารอบทั้งหมด 7 ราย มั่นใจขายได้ราคาที่สูงกว่าเดิมแน่นอน และยืนยันเป็นข้าวคุณภาพดี นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ กล่าวถึงเรื่องการประมูลข้าวจาก 8 บริษัท โดยระบุว่าขณะนี้ตรวจสอบคุณสมบัติผ่านไปแล้ว 7 บริษัท ซึ่งแสดงให้เห็นว่าการที่มีบริษัทมาเข้าร่วมในครั้งนี้ข้าวดังกล่าวเป็นข้าวคุณภาพดีอย่างแน่นอน และได้ผ่านการตรวจสอบจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้ว ส่วนราคาจะเป็นไปตามเป้าที่ตั้งไว้ คือ 15 บาทต่อกิโลกรัมหรือไม่นั้น เชื่อว่าจะได้ราคาดีอย่างแน่นอน
ผมเชื่อมั่นตั้งแต่ผมไปกินข้าวจานแรกแล้ว ผมคิดว่ามันไม่มีปัญหา เพราะนั้นก็จะเป็นโอกาสที่ได้ดำเนินการการที่เปิดปั๊บมีอีก8บริษัทมาร่วมเนี่ยมันก็คือว่าเขาก็แสดงว่า ในระบบการทำข้าวเนี่ยข้าวเก่าข้าวใหม่มันไม่ใช่ประเด็นนะครับ แล้วก็ประเด็นอยู่ที่การตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งขณะนี้ส่วนไหนที่มีความไม่เข้าใจและติด เรื่องนี้ ผมว่าดีกว่าเดิมแน่นอน คุณให้ผมพูดเดี๋ยวผมไม่ใช่ผู้ประมูล เราเปิดประมูลก็ต้องให้เขาว่าไป แต่ผมเชื่อว่าข้าวมีคุณภาพพอที่จะมีคนมาประมูล ในราคาที่ดีกว่าเดิมมาก ๆ แน่นอน